หนูหนูระวังเอาไว้ อย่าไว้ใจ คนแปลกหน้า อย่าไปสน ไม่รับของเล่น อย่าไปเชื่อถ้าใครชวนไปเล่นด้วยกัน หนูหนู จะเดินไปไหน อย่าไว้ใจ คนแปลกหน้า ห้ามไป ในที่เปลี่ยวๆอย่าไปคนเดียวให้พ่อกับแม่นำทาง หนูหนู ไปเที่ยวที่ไหน อย่าไว้ใจ คนแปลกหน้า หากใครเขาให้ขนม ไม่กินไม่อมไม่รับขนมของใคร หนูหนูต้องจำเอาไว้ อย่าไว้ใจ คนแปลกหน้า ทางที่ดีกลับบ้านดีกว่า อย่าเดินออกมาอย่าเดินไปไหนคนเดียว หนูหนู ระวังเอาไว้ อย่าไว้ใจ คนแปลกหน้า อย่าไปสน ไม่รับของเล่น อย่าไปเชื่อถ้าใครชวนไปเล่นด้วยกัน หนูหนู จะเดินไปไหน อย่าไว้ใจ คนแปลกหน้า ห้ามไป ในที่เปลี่ยวๆอย่าไปคนเดียวให้พ่อกับแม่นำทาง หนูหนู ไปเที่ยวที่ไหน อย่าไว้ใจ คนแปลกหน้า หากใครเขาให้ขนม ไม่กินไม่อมไม่รับขนมของใคร หนูหนูต้องจำเอาไว้ อย่าไว้ใจ คนแปลกหน้า ทางที่ดีกลับบ้านดีกว่า อย่าเดินออกมาอย่าเดินไปไหนคนเดียว
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
มะลิจอมแก่นตอนการป้องกันตนจากคนแปลกหน้า
เพื่อนมากันหรือยังลูก
รอให้เพื่อนๆมาพร้อมๆกันค่อยลงน้ำนะคะ
เพื่อนมากันแล้วค่ะ นั่นไงคะคุณแม่ มะลิมาทางนี้เร็ว
มะลิมะลิมาทางนี้เร็ว
เดี๋ยวก่อนจำที่แม่บอกได้ไหม อย่าไปตรงน้ำลึก ถ้าแม่เรียกให้กลับมา อย่าไปไหนไกล ใครมาจับตัวให้ตะโกนดังๆ ลองทวนสิ
อย่าไปน้ำลึก ถ้าคุณแม่เรียกต้องกลับมา อย่าไปไหนไกล ใครมาจับตัวให้ตะโกนดังๆ
ดีมากค่ะ ไปเล่นน้ำเถอะลูก
นี่แน่นี่แน่
ฉันเป็นฉลาม
แฮ่ ไม่กลัวเลย ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกมาเลย
แฮ่
ลุงเป็นฉลาม พวกเรามาเล่นหนีฉลามกันไหมไล่จับกันหนีลุงให้ได้นะ ใครโดนลุงจับต้องถูกหอมแก้มนะ
ไม่เอาครับไม่เล่นฉันไม่ชอบถูกหอมแก้ม
งั้นไม่หอมแก้มก็ได้ แค่จับตัวไว้เฉยๆ ฉลามบุกแล้วนะเด็กๆหนีเร็ว นี่แน่นี่แน่ฉลามกัดแล้ว ฉลามกัดแล้ว นี่แน่นี่แน่โดนฉลามกัดเลย <laughs> จับได้แล้ว
ผู้ชายคนนั้นใครนะพ่อ พ่อของซันหรือเปล่า
เออไม่ใช่นะ พ่อเคยเจอพ่อซัน นั่นไง พ่อกับแม่ซันอยู่ตรงนั้น
นาราไม่อยากเล่นกับคุณลุงคนนี้เลยอ่ะ
อาจารย์เอ๋ ผอมจังเลยกินเยอะๆนะจ๊ะจะได้อ้วนๆ
หรือว่าผู้ชายคนนั้นเป็นพ่อนารา
ไม่ใช่นะแม่พ่อกับแม่นาราก็อยู่ตรงโน้น
เอ๊ะแล้วเป็นใครล่ะเป็นญาติของซันกับนาราหรือเปล่า
เราสองคนก็ดูเด็กๆไว้อย่าให้คลาดสายตานะแม่ช่วยๆกันนะเผื่อเด็กๆจมน้ำหรือมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นจะได้ช่วยกันทัน
จ้ะพ่อ
ปล่อยนารานะ
<laughs> และหนูชื่ออะไรล่ะจ๊ะ
ใครมาจับตัวให้ตะโกนดังๆ
ยา
ไม่จับไม่จับ
นี่แน่ <laughs> เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนนะซันปวดฉี่ นี่อย่าฉี่ในน้ำนะ ไม่ฉี่ในน้ำหรอกเดี๋ยวมานะ อุ้ย
อาจารย์เอ๋จับได้แล้ว หุ้ย
จับได้แล้วเหมือนกันซันตะโกนดังๆให้คนช่วยเร็วๆลูก
ดังแค่ไหนครับ
ดังที่สุดในชีวิตเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เด็กๆครับคราวหน้าห้ามไปไหนมาไหนตามลำพังนะครับถึงแม้จะแค่เข้าห้องน้ำใกล้ๆก็ต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วยทุกครั้งนะครับแล้วถ้าใครมาถูกเนื้อต้องตัวหนูๆก็ต้องตะโกนดังๆให้ดังที่สุดเลยนะครับคนร้ายเนี่ยกลัวเด็กเสียงดังผู้ปกครองก็อย่าให้เด็กคลาดสายตานะครับมิจฉาชีพมันมีเยอะบางคนหน้าตาดีแต่งตัวดีแต่เป็นคนไม่ดีก็มีนะครับขอบคุณมากนะครับที่แจ้งไปยังตำรวจนี่เป็นคนร้ายที่มีหมายจับหลายคดีเลยครับ
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยซันไว้ คราวหน้าจะไม่ปล่อยให้ลูกคลาดสายตาอีกเลยค่ะ
ครับยินดีครับเราต้องช่วยๆกันดูแลเด็กๆทุกๆคนอยู่แล้วครับ
ป้าครับซันว่าป้าต้องเลี้ยงไอติมปลอบใจทุกคนแล้วแหละ
เอาได้เลยอ้าวเด็กๆไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะอ้าวเดี๋ยวป้าเลี้ยงไอติมทุกคนเลย
เย้
ถ้ามีใครถูกเนื้อต้องตัวมากอดมาหอมมาจับตัวเราต้องป้องกันตัวเองตะโกนดังๆให้สุดเสียงวิ่งหนีคนไม่ดีจะกลัวเด็กเสียงดังครับจำเอาไว้
เกมการศึกษา เกมจัดหมวดหมู่ภาพกับจำนวนตัวเลข 1-6
รื่อง การจัดหมวดหมู่ภาพ การจัดหมวดหมู่ภาพคือการจัดกลุ่มโดยดูจากลักษณะความสัมพันธ์ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ยีราฟ ข้าว ปลาแซลมอน ไก่ ก๋วยเตี๋ยว วัว ต่อไปเราจะมาแยกหมวดหมู่กันนะคะ ยีราฟจัดอยู่ในหมวดหมู่ของสัตว์ ข้าวจัดอยู่ในหมวดหมู่ของอาหาร ปลาแซลมอนจัดอยู่ในหมวดหมู่ของอาหาร ไก่ จัดอยู่ในหมวดหมู่ของสัตว์ ก๋วยเตี๋ยวจัดอยู่ในหมวดหมู่ของอาหาร วัวจัดอยู่ในหมวดหมู่ของสัตว์ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ยีราฟ ไก่ หมู วัว จัดอยู่ในหมวดหมู่ของสัตว์ ข้าว ปลาแซลมอน ไข่ ก๋วยเตี๋ยว จัดอยู่ในหมวดหมู่ของอาหาร เรามาจัดหมวดหมู่ผักและผลไม้กันนะคะ แอปเปิลจัดอยู่ในหมวดหมู่ของผลไม้ องุ่นจัดอยู่ในหมวดหมู่ของผลไม้ ผักกะหล่ำปีจัดอยู่ในหมวดหมู่ของผัก ผักกาดขาวจัดอยู่ในหมวดหมู่ของผัก สตรอเบอรี่จัดอยู่ในหมวดหมู่ของผลไม้ แครอทจัดอยู่ในหมวดหมู่ของผัก เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ แอปเปิ้ล องุ่น กล้วย สตรอเบอรี่ จัดอยู่ในหมวดหมู่ของผลไม้ ผักกาดขาว ผักกะหล่ำปี คะน้า แครอท จัดอยู่ในหมวดหมู่ของผัก เรามาจัดหมวดหมู่ของเล่นของใช้กันนะคะ แป้ง จัดอยู่ในหมวดหมู่ของใช้ ไม้โยก จัดอยู่ในหมวดหมู่ของเล่น โยนห่วง จัดหมวดหมู่ของเล่น กระจก จัดอยู่ในหมวดหมู่ของใช้ หวี จัดอยู่ในหมวดหมู่ของใช้ ตุ๊กตาหมี จัดอยู่ในหมวดหมู่ของเล่น เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ไม้โยก โยนห่วง เลโก้ ตุ๊กตาหมี จัดอยู่ในหมวดหมู่ของเล่น แป้ง กระจก แปรงสีฟัน ยาสีฟัน หวี จัดอยู่ในหมวดหมู่ของใช้ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
แล้วเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ